ณ วัดธรรมจริยาแห่งนี้เมื่อพร้อมแล้วเชิญครับรับชม
มีแต่ความสวยงามสู่ด้านหน้าเวทีการแสดงครับผู้ชมที่เคารพรัก เราทีมงานการแสดงเปิดฉากทำการแสดงกันที่ไหน ต้องเคารพรักต่อทุกๆสถานที่ ทุกๆสถาบันที่เราไปทำการแสดง ศิลปินฝ่ายนางออกไล่ลำถวายมือเพื่อสกการะแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แห่งวัดธรรมจริยา โดยมีบารมีของหลวงพ่อไป บารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกๆพระองค์ณสถานที่ลานวัดแห่งนี้ ที่พระแม่ธรณีเจ้าทาง พระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคา ศาลตาศาลยายพ่อแก่ครูบาอาจารย์ถึง108พระองค์ ค่ำคืนนี้ทีมงานการแสดงสองแมวเจ้าสำราญได้ทำการแสดง ขอให้แฟนๆผู้ชมที่เคารพรักเจ้าภาพทุกท่านทุกคนรวมไปถึงคณะแม่ครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญความร่ำรวยคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ให้ไหลมากองบนหัวบันได อย่าเจ็บและก็อย่าจนรวมกับทีมงานการแสดงครับไม่มีงานการแสดงเล่นกันเยอะๆให้มีงานการแสดงเล่นกันทุกๆคืนสาธุสาธุสาธุ ครับกราบขอบคุณด้วยนะครับกับแฟนๆผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านพี่น้องจากทุกๆสถานที่นะครับที่ท่านให้ความรักความเมตตาความสงสารนะครับที่มาชมมาเชียร์มาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานการแสดงของสองแมวเจ้าสำราญค่ำคืนวันนี้พร้อมศิลปินทุกนายทุกนาง งานนี้นะครับก็เป็นงาน ประจำปีนะครับแห่งวัดธรรมจริยา นะครับอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับส่งน้ำหลวงพ่อไป นะครับงานนี้ก็ จัดหาโดยทีมงานศิษยาสานุศิษย์ทุกท่านทุกคนพร้อมคณะกรรมการทุกท่านทุกฝ่ายที่ความเมตตาต่อทีมงานการแสดงกราบแทบเท้าขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับอย่าลืมครับอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันสักนิดหนึ่งนะครับที่มาสร้างสีสันในงานวัดของเราวันนี้ยังไงก็อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้านะฮะผู้ชมที่เคารพเสร็จแล้วมีเสื่อมีศาสตร์มีกระดาษมาลองนั่งตรงไหนว่างนั่งชมกันได้เลยรับกับความสนุกสนานความบันเทิงในแบบฉบับลิเกไทยยุคนี้สมัยนี้ผู้ชมเครียดครับอยู่บ้านแต่มาชมลิเกคืนนี้รับรองได้ว่า ท่านหายเครียดอย่างแน่นอนมาสนุกสนานกับทีมงานการแสดง ผู้ชมท่านนี้รักพวกเราเหมือนลูกรักพวกเราเหมือนหลานนะครับชมลิเกคืนนี้แล้วชมให้จบกันในท้องเรื่องนะครับใครชมลิเกจบกันในท้องเรื่องคืนนี้งวดที่จะถึงนี้ขอให้ถูกหวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนครับ
ยิ้มหน่อยแล้ว วันนี้พบและสัมผัสกับหลากหลายศิลปินครับ นะฮะกับทีมงานของเจ้าชายตลกสองแมวเจ้าสำราญ วันนี้มาหาต่อยุคกับดาวตลกสองแมว ดาวตลกยงยุทธลูกหยี วันนี้มอบหน้าที่ กำกับการแสดงให้กับดาวร้ายดวงเทพ จ้าจ้า วันนี้พบและสัมผัสกับพระเอกเอกชัยบุญชู พระเอกน้อง ตั้ม กิตติโชติพร้อมด้วย น้องเคอโนชา ร่วมด้วยสุดยอดเครื่องมอลายไทยครับ และหน้าดีแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณแดงโช ควบคุมทีมงานโดยคุณพี่ตั้ม เฮ้ย
สนใจติดต่อ สอบถามบัตรว่างได้นะครับกับทีมงานการแสดงมีเงินมากมีเงินน้อยสอบถามพูดคุยกันได้นะครับนำบัตรประโทด้วยหลังเวทีการแสดงนะครับกับคุณเนียวแอบดังนะครับมอบไปกับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านทุกๆสถานที่รับรองครับคุ้มค่าคุ้มราคาเราจึงมาการแสดงไม่สุขเอาเผากินมอบแต่ความสนุกสนานมอบกับแฟนผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านที่ได้มาชม
ใครปรบมือให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเลยครับ ขอบคุณครับเสียงปรบมือนะครับให้กับศิลปินฝ่ายนางครับนี่คือส่วนหนึ่งของทีมงานเจ้าชายตลกครับสองแมวเจ้าสำราญ
กูจะสู้แม้นรู้ว่าพวกกูน้อย
เช็ค
จะไม่ถอยแม้นรู้ว่าดับสลาย แผ่นดินนี้พ่อกูอยู่ปู่กูตาย กูสุดอายถ้าเสียทีภัยลีคลอง ลิเกภาคกลางค่ายบางระจันลูกหลานของในจันหน่วยเขี้ย สองแมวเจ้าสำราญได้มีโอกาสย้อนลอยถอยหลัง มาพึ่งใบบุญกับมิตรรักพ่อแม่พี่น้องชาวธรรมจริยาทุกท่าน ท่านรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งขึ้นไปครับ เฮ้ฮัชชา สองแมวเจ้าสำราญ แสดงแล้วจ้า กราบสวัสดีทุกท่านคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
ลิเกดีแห่งอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีสองแมวเจ้าสำราญแสดงนะจ๊ะ
แสดงแล้วจ้า
ร่วมกันทำบุญกับทีมงานนะครับ ถือว่าเป็นบุญบันเทิงด้านหน้าเวทีก็แล้วกันนะฮะ
กราบ ทางคณะกรรมการทุกท่านครับ สบายดีไหมล่ะแม่ครัว
ไม่สบายเขาจะมาชมสองแมวแล้ว
หายดีก็ไม่ได้มาค้า
ขายดีอยู่แล้วละ เฮสลามานาลาลาลา
ลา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 
ลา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 เฮ้
Happy ya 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 happy ya happy ya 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 happy ya
Happy ya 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 happy ya happy ya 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 happy ya
ตามตำรับเรียนรู้ไว้ครูก่อน
สาธุ
ขอยอก่อนขึ้นประนมก้มเกศา น้อมคำนับกราบคุณครูที่บูชาเป็นตำราสืบสานแต่ปางบัน
Happy ya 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 happy ya happy ya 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 happy ya happy ya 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 happy ya ya happy ya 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 happy ya
องค์พระพิฆเนศวรชวนกราบเท้าเทพเจ้าผู้จราใจอาถรรพ์มีพระเศียรเป็นพุทธาปัญญาชาญปฏิหารฤทธีมีสี่กร
เฮ้ Happy ya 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 happy ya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 happy ya
กระยาโกฏนาเนื้อกะเลือลิดผู้ประดิษฐ์นาฏศิลป์มาสั่งสอนพระประสบปัญญาสดสร้างบทกลอนคนละครฟ้อนรำเป็นตำรา
Happy ya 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 happy ya happy ya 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 happy ya happy ya ya Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา
องค์พระพิชรู้กันก็ชาญฤทธิ์
จ้าจ้า
ผู้ประดิษฐ์เพลงไว้ให้ศึกษา เครื่องสังคีดีสีปีชวาเริ่มมนากองโทนตะโพนไทย
Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา
เดิมลิเกเฮฮามาจากแขก ก็เดิมลิเกเฮฮามาจากแขก ไทยเห็นแปลกนำมาแปลคิดแก้ไข มาเป็นศาสตร์นาฏศิลป์เรือบินไทยเริ่มที่ไล่ออกที่แลแขกทุกทีเธอมารีวิวคงให้คนดู โชคดี โชคดี
เฮสลามา
ลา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 
เฮ้
ยกมือขึ้นขอขมาไหว้ชาวประชาหญิงชายผู้ชมเรื่องรำร้องไม่ต้องปารม
เฮ้
เอื้อเฟื้อแรงใจไม่ลมเมตตากลมกลมช่วยกันไกลเกลี่ยไม่ดังนะดวงยังไม่เดียร้ายคนตัวดียิ่งเข้าครอเกลียห่างไกลรายคนคุยเขี่ยมืดมนมองมัวมัวเมียไม่มีแฟนเชียร์ชอกช้ำชิลชา
เฮ้เฮ้
โอ้ พี่ทองอกเอ้ยสิ้นความตะเบยระบมเจียบ้า ริเกต่ำเกียรติดุดกา ยามจนหนาวใจแม่จ้าขัดแฟนตะท่าหมดท่าหมดทาง
มีเพียงน้ำเสียงรำพันและหวังว่าสักวันสวรรค์คงวางใจบุญคำจุนลิเกบางทูลหัวแม่บัวใบบังชี้ที่ชี้ทางอย่าทางสิ้นไทย
ชาชาเฮ้เฮ้ วงดนตรีวิพาทครับ คุณแดงโช
โอ้โอ้พี่โทกเอ๋ยสิ้นความสบายระบมเตียนบ้า ไอ้เกตำเกียรติดุจกา ยามจนหนาวใจแม่จ้าขาดแฟนศรัทธาหมดเธอหมดทาง
มีเพียงน้ำเสียงรำพันระวังว่าสักวันตะวันคงว่างใจบุญทำคุณลิเกบ้างทูลหัวแม่บัวใบบังช่วยที่ชี้ทางอย่าทางสิ้นไทย
เฮเฮมาดูลิเก เลมาเป็นแรงใจ
กราบขอบคุณมิตรรักพ่อแม่พี่น้องจากทุกสถานที่นะครับ กราบขอบคุณทั้งเจ้าภาพเก่าแล้วก็เจ้าภาพใหม่ที่เคยติดต่อผลงานการแสดง
เฮสลามา
เกสลามาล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 า ลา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 
ฮิลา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 
ลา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 
ฮิลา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 
ลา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 
ฮิลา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 
ลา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 
ฮิลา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 
ลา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 
ลิเกมาอย่าช้าลำลายเชิญนานายนางทัศนาดูลองลำเพื่อความรู้ลาสร้างศรัทธาด้านหน้าเวที
สร้างศรัทธาด้านหน้าเวที
ฮิลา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 
ลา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 
ฮิลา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 
ลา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 
ลานาตีดีก็มีสีสันแดงโชว์นั้นมาบรรเลงให้ท่านฟังมีงานครั้งได้อย่าลืมลูกหลานก้มกราบการให้ท่านเชิดชู
ก้มกราบกรานให้ท่านเชิดชู
ฮิลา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 
ลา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 
ฮิลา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 
ลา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 
ฮิลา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 
ลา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 
ช่วยเจือจุลขอบคุณหลวงพ่อจ้า
กราบขอบคุณนะครับบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อคณะกรรมการทุกท่านทุกฝ่ายลืมสไม่ได้คณะแม่ครัวผู้จัดหาและผลงานการแสดงค่ำคืนนี้กราบแทบเท้าขอบคุณเป็นอย่างสูงกราบขอบคุณครับ
ช่วยเจือจุลขอบคุณหลวงพ่อจ้ามีงานหามาอย่าช้านั่งชม เล่นก็คล่องลองก็คมเชิญเชิญครับผมเราก้มกราบเชิญ
เชิญเชิญครับผมเราก้มกราบเชิญ
ให้ใครชมลิเก ให้จงเจริญ จำชื่อกันแล้ว สองแมวเจ้า สำราญ ถ้าหากมีงาน หาง่าย ราคา โอเค ลิเกบ้านคาย เล่นดีถูกใจ แจ่มแจ๋ว ทะเล ถูกใจ ฝากเอาไว้แม่จ๋า มีงาน หามา สองแมว
กราบสวัสดีผู้ชมทางบ้าน ขอบคุณคุณพี่ kimtunk
วิงวอนเสียงอ่อนเสียงหวานน้อมราบกราบกรานไกลไกลขอบคุณลุงป้าน้านายโปรดจงเห็นใจ อุ้มชูสองแมวจะเด่นจะดีก็อยู่ที่แฟนดู
สองแมวมาแล้วสองแมวมาแล้วสองแมวมาแล้วจ้าสองแมวแสดงแล้วสองแมวแสดงแล้วสองแมวแสดงแล้วจ้า
ขอบคุณครับเสียงปรบมือให้กับทีมงาน
สวัสดีทุกท่านครับ
กราบขอบคุณอีกครั้งกับทีมงานการแสดงค่ำคืนนี้สองแมวเจ้าสำราญได้มีโอกาสกลับมารับใช้คารวะมิตรรักแฟนๆผู้ชมที่เคารพรัก